สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมโครงการ เพชรบุรีเข้มแข็ง รักเทิดทูน ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ได้ออกบูธนิทรรศการ เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน และแจกแผ่นพับสิทธิหน้าที่ของนายจ้าง ลูกจ้าง ณ องค์การบริหารส่วนตำบลยางน้ำกัดใต้ ตำบลยางน้ำกัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี จัดประชุมสำนักงานครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ตำบลบ้านหม้อ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ บูรณาการจัดกิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการในการทำงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเพชรบุรี และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพชรบุรี ณ ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มอาชีพบ้านหนองมะกอก ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายนางสาวคณิษฐา ดำรงชยานุกูล นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายภานุวัฒน์ อักษรนันท์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับผู้แทนในสังกัดกระทรวงแรงงาน เป็นคณะทำงานบริหารจัดการและทบทวนสิทธิ์ โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน SME ลงพื้นที่ตรวจสอบ และติดตามผลนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี รวม 6 แห่ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ร่วมเป็นเกียรติมอบของเยี่ยมผู้ประกันตนที่เจ็บป่วย เพื่อเป็นกำลังใจหลังภาวะวิกฤต โดยมีนางทิวารัตน์ อังกีนันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ณ โรงพยาบาลพระจอมเกล้า อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี และเยี่ยมผู้ป่วยทุพพลภาพที่หมู่บ้านฉลองขวัญ ในพื้นที่ตำบลธงชัย อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายนายวีรยุทธ์ บุตรกร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายศิรวัฒน์ ขอเจริญ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับผู้แทนในสังกัดกระทรวงแรงงาน เป็นคณะทำงานบริหารจัดการและทบทวนสิทธิ์ โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน SME ลงพื้นที่ตรวจสอบและติดตามผลนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี รวม 5 แห่ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคม ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายธรรมนูญ ศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธาน
แรงงานทั่วทิศชีวิตชื่น ยืนยงกสรมั่นคง
อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของสสคเพชรบุรีด้วยนะคะ
เราคือมิตร เรา